ครับ
ตอนนี้มาทำพิธีที่สุราษฎร์นะครับมาดู เครื่องสังเวยเครื่องเส้น เปิดร้านครับเปิดร้านมาเที่ยวได้ชื่อร้านอะไรนะหนุ่มนะ เดี๋ยวตั้งชื่อร้านยัง โดมตั้งร้านโดมสุราษฎร์ครับมาเที่ยวได้นะครับตั้งร้านโดมสุราษฎร์กำลังเปิดครับกำลังเปิดเลยอันนี้ก็เตรียม ของบวงสรวงสังเวยเจ้าที่นะครับ แล้วก็มา สงสารให้นะร้านโดมสุราษฎร์เปิดเดือนหน้านะครับเฮ้ยเดือนนี้แหละเฮ้ยเดือนหน้าดิเดือนหน้า20ไปแล้วนะครับประมาณนั้นนะมากันเยอะๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาเป็นแขก <laughs> โดมสุราษฎร์นะครับ
โดมสุราษฎร์
ใส่ สายกินนะครับสายกินเที่ยวก็มาได้ นะก็เดี๋ยวจะจัด พิธีอะไรต่างๆนะครับใครอยู่ในเมืองก็ทักหาได้นะครับมาอาจารย์หนุ่มนะครับทักหาอาจารย์หนุ่มได้เลยนะอยู่ในเมืองครับในเมืองสุราษฎร์นะครับตอนนี้อยู่สุราษฎร์
นี่
มา <coughs> ทำพิธีให้นะครับช่วงนี้เดินสายหมดนะครับช่วงนี้ใครเดินไปไหนไปหมดครับช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นตัวเท่าไหร่ละ เมื่อก่อนเล่นตัวเยอะครับแต่นี้ไม่ค่อยเล่นตัว นะไหนใครที่อยู่แถวนี้นะครับอยากเข้ามานะครับอยากเข้ามาก็มาได้นะครับมาได้ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีใช่ไหมเจี๊ยบอยู่ตัวเมืองสุราษฎร์
ใช่ค่ะ
อยู่ในตัวเมืองเลยครับสุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานี
บางกุ้งบางกุ้ง
อ๋อบางกุ้งบางกุ้งครับอยู่บางกุ้งนะครับอยู่บางกุ้งนะ
อยู่บางกุ้งสุราษฎร์
สุราษฎร์
ถ้าสุราษฎร์ก็จะรู้จัก
พี่น้องทางใต้นะครับ
อะไรนะที่
แล้วกลับวันนี้แหละนะครับบินกลับประมาณ 6 โมงเย็น
แถวนี้ ก็ชมจันทร์ด้วยอาจารย์
นะ
แถวนี้ถ้า คนเคยมาชมจันทร์
ชมจันทร์
อยู่ใกล้ๆกัน
อ๋ออยู่ใกล้ชมจันทร์ครับชมจันทร์คือร้านอะไร
เป็นผับ
อ๋อผับเหมือนกันอยู่ใกล้ชมจันทร์ครับ ชมจันทร์อยู่แถวนี้แหละนะครับก็มาได้ครับร้านโดมครับร้านโดมสุราษฎร์นะครับตอนนี้เขากำลังเตรียมข้าวของอยู่นะเครื่องสังเวยต่างๆนะครับผมจะเน้นพวกของที่ กินได้ครับที่กินได้เลยสะอาดเลยนะครับเจ้าที่เจ้าทางต่างๆนะครับก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเรามาอยู่นะที่ตรงนี้อาจจะมีนะครับ คนสมัยโบราณเขาอยู่มาก่อนนะครับเป็นการให้เกียรติสถานที่นะครับก็เลยจัดเครื่องสังเวยบวงสรวงเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเปิดกิจการนะครับใหม่นะครับใหม่นะเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อแล้วกันนะเรียกว่าการให้เกียรตินะครับให้เกียรติเจ้าที่ดีกว่านะครับการให้เกียรตินะครับซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์หรือว่าวิญญาณนะครับเราก็เลยจัดข้าวของอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็น้ำผึ้งนะครับแล้วคนใต้ก็น้ำผึ้งนะครับนะก็คือเป็นท้องถิ่นของเขาครับ ทางใต้ก็จะมีน้ำผึ้งกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ใครนะครับที่จะ มาหาผมวันนี้ก็ได้นะครับอยู่สุราษฎร์นะครับโอเคครับสวัสดีครับผม
นี่เข้ามาได้ครับ
อากาศ
รอ
สุราษฎร์ครับนี้นะครับบรรยากาศดูบรรยากาศแล้วกันครับร้านโดมครับร้านโดมมาเที่ยววันนี้เยอะนะครับกำลังจะเปิด เดือนหน้าครับ20 กว่า
เป็นร้านห้องเป็นห้องวีครับห้อง
โอเคครับผม